สวัสดีวัยรุ่นเมกาด้วยนะครับ หรือจะเป็นวัยรุ่นเมากาก็ได้นะฮะตอนนี้คุณกำลังดึงดาวอยู่กับกังฟูครับผม <laughs> เฮียคำคมเปิดคลิปหรือว่าคำเฮียอะไรเนี่ย มันไม่เข้าเลยวะ
When you come real close, can you blow my whistle, baby, whistle, baby? Here we go.
นี่แหละคำพูดเปิดคลิป โอเคครับ ก็สวัสดีทุกคนอีกรอบนะครับ วันนี้เรามากับดาบ lollipop นะครับผม ก็เป็นเขาเรียกดาบหรือว่าอะไรวะ ที่เรียกหอกก็ไม่เชิงนะครับเขาเรียกพลั่วแล้วกันเนาะเพราะลักษณะมันคล้ายๆพลั่วนะครับ แต่วันนี้ครับเราจะเอาดาบตัวนี้แมงดาบอีกแล้วเออพลั่วตัวนี้นะครับมาฟันคนกันนะครับ ไม่รู้ว่าจะได้ฟันคนหรือเปล่า เพื่อนเข้าไปเพื่อน เนี่ยที่ลุมเพื่อนฟันเราลุม <laughs> เพื่อนเปิดก่อนนะเพื่อนเปิดก่อน เราคอยตามนะ เราจะไม่เปิดก่อนนะครับ เราจะแบบคอยซ้ำอะเขาจะแบบเป็นหมาเขาเรียกว่าอะไรวะไม่ใช่หมาห่วงก้างดิเขาเรียกว่าอะไรวะลุมหมาหมู่นะครับเพื่อนเปิดเราตามนะ ไปเพื่อน กล้าลงไปหรือเปล่า นี่ผมไม่กล้าลงว่ะเฮีย หาทางอื่นไปดีกว่ามั้งมันมันมันไม่คุ้มเสี่ยงอะตรงเนี้ยไปดีกว่า อ่า ตรงเนี้ย เฮ้ยเขาโดดมาแล้วเอาเลยครับทุกคนนะ เราเปิดเองก็ได้ฮะเพื่อนเราอยู่สงสัยอยู่ข้างบนนะฮะ เฮียมีคนดักปะเนี่ยไม่มีนะครับ ลุยไปเลยนะฮะ มิดทองเหรอครับอุ้ยไอ้เหี้ยกด X สัตว์เอ้ยกด X อีกกู เวรกรรม อะไรครับเต้นดักครับเกิดการเต้นดักเกิดขึ้นแล้วเรียบร้อยครับผม ไม่รอดว่ะ มาทุกคนเรามาต่อนะครับนี่แค่ตามเมื่อกี้เราตายมันโง่เลยนะ มันต้องรอซ้อนเพื่อนนะดาบตัวนี้มันเปิดเองไม่ได้ครับมันต้องรอซ้อนเหมือนนะพวก mage carry อะไรอย่างงี้ครับ ไปเลยเพื่อนลุยเลย let's go เดินไปเลยแล้วตามจะเป็นผู้ตามที่ดีนะครับ ไปไปอุ้ยเชี่ยมีตัวดักด้วย ตัวนี้มันปีนยังไงวะผมปีนไม่เป็นอะ ฟันถึงปะวะ โอ้ยนิดเดียวเอง ฮึบ ถึงปะวะ โดดไม่ได้วะเฮียตรงนี้ ขึ้นดีๆก็ได้ ไม่โดดแล้ว รู้สึกว่าจะโดดไม่ได้นะครับ ไปไปไป โอ้ข้างบนมันอยู่กันเป็นโขเลยวะเออตามโอ้เชี่ยฟันไม่โดนชิบหายละ ชิบหายละเพื่อน เป็นผู้ตามหน่อยเร็ว เออสวยเพื่อน บอกเลยครับรอซ้อนอย่างเดียวครับ โอ้ยดักดักดักไอ้นี่หัวหมอเอาเอา เฮียโดนกูได้ไงวะสัตว์เอ้ย โอเคครับตอนนี้เราจะเป็นผู้สั่งการอยู่ข้างบนนะฮะเราจะรอเขา มานะครับ คุณคิดว่าฝั่งนู้นเขาจะมาบุกเปล่าวะ ปกติทีมเราแม่งบุกไปตลอดเลย เฮ้ยมันมาแล้ว มันมาแล้วมันมาแล้ว พูดถึงมันก็มาเลย โอเคครับเรารอนะครับเรารอนะมีคนดักมีคนดักมีคนดักสองคนไอ้เหี้ยตายมึงตายเอา สวยเพื่อนเอาเอา ไอ้เหี้ยดักกับโคตรเป็นงานเลยไอ้ดำกับไอ้เขียวป่ะวะเมื่อกี้ เออไอ้ดำกับไอ้เขียวครับผม ไอ้ <laughs> เหี้ยโคตรปั่นประสาทแม่งดักได้ดีมากเออนะเพื่อน ไปช่วยดิครับจะมายืนมองทำไมนะไปเร็วไปเร็วไปเร็วเอ้าเอ้าเชี่ย ชิบหาย แม่งตายโหงเลยกู สองสองแล้วกันนะครับถ้าเวลาหมดเราเสมอนะครับ ผมไม่ค่อยชอบเล่นลบดาบด่านป๊อปปากาเนี่ยเพราะมันชอบยื้อกันอ่ะมันชอบยื้อเวลากันนะผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันแบบลีลาเยอะไม่เข้าแบบไปฟันนัวๆทีเดียวเลย ไอ้เหี้ยงงเหมือนกัน ไปเพื่อน หมดเวลาสนุกแล้วซี หมดเวลาสนุกแล้วซีเข้ามาแล้วซี เอาเลยครับ ยังไงครับยังไงครับผมยังไงครับผมเออเรียบร้อยครับผมผมลืมเปิดเสียงวะเขาคุยกันปะวะ ห้องไม่เงียบเลยเฮีย ปิดเหมือนเดิมมาดีแล้ว <laughs> เอาเลยครับเอ้าเหมือนจะเห็นครับว่านั่งฟันดังดักอยู่ นะฮะยังไงครับผม ยังไงครับยังเชิงกันอยู่ไม่เอากันสักทีเวลาจะหมดแล้วนะมึงเอาคนเออเรียบร้อยฮะแตกไป เล่นมาตั้งหลายตาฆ่าไปตัวเดียวเอง โอ้โหสุดยอดจริงๆดาบในตำนานโลลิปป๊อปครับผม อย่าไปหาทำเล่นนะครับ ถ้าเอาไปเล่นโกนี่น่าจะพอเล่นได้บ้างนะครับแต่ถ้ามามาฟันสู้กันเงี้ยผมคิดว่าแม่งช้าไปอ่ะ ข้างบนมีคนอยู่มันดักไม่ทองดักสองเล่มผมไม่ไปหรอก มีเพื่อนเขาโดดมาไงเท่มากเลยอ่ะผมอยากโดดเป็นมั่งเลย เออเอาเฮียแตก <laughs> เฮียไปคนเดียว มาทุกคนล้างแค้นให้เพื่อนนะฮะ มาครับ ใจเราถึงนะครับใจเราถึงหรือเปล่าโอ้ไม่ถึงแล้วไอ้เฮียถอยกัน ถึงถึงอยู่แล้วถึงอยู่แล้วเออ เอ้า มาครับ let's go motherfucker ไปเลย โห ไอ้เหี้ยผมไม่รู้จะบุกยังไงอ่ะไอ้เหี้ยดาบตัวนี้มันก็ทำอะไรไม่ได้ <laughs> เฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วแต่ถ้าเราดักเงี้ยครับเรารอตบหลังงี้ก็น่าจะได้อยู่นะครับ เราดูดิมาแล้วเร็วเร็วเร็วหวาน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  เอ้าชิบหาย ฟันไม่โดนนั่นเนอร์ทำไมนะฮะเนอร์เหรอ จะเป็นต้องเนอร์ด้วยเหรอ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับรอตบรอตบรอตบ มีตัวไหนวิ่งชาร์จขึ้นมาเปล่า เฮ้ยมันมีแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับ เรารอนะครับเห็นปะวะไม่เห็นนะไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็นกำลังโฟกัสตัวอื่นอยู่ใช่ไหมล่ะ โอ้ยจ้วง ไม่มีนะครับหลังไม่มี วันนี้ครับ มาแล้วครับ เออโอ้เชี่ย โหกูสับฟันได้สักตัวหนึ่งแม่งเอ้ยมีคนขัดขวางผมมา อ่าเราได้ห้องเล่นแล้วครับทุกคนขออนุญาตย้ายมาเล่นเป็นโหมดของ Deathmatch นะเพราะว่าแม่งเล่นไม่ได้เลยว่ะ ก็มีคนสวัสดีน้องกังฟูอะ อาริกาโตครับผมเฮ้ยเอาปะหลังเอามันจะยังไงดีครับมันจะยังไงดีมันจะ ขอฟันหน่อยแล้วกัน <laughs> <laughs> ไปครับทุกคนไล่ฟันกันนะครับไม่ทนละผมจะไม่ทนแล้วนะ ขอจ้วงสักทีหนึ่งเอ้าโอ้อะไรครับเนี่ยโดนฟันอย่างเดียวเลย มาแล้วจ้าข้างหลังจ้ายังวิ่งตามไม่ทันวะยังวิ่งวิ่งไวเกินตัววิ่งไกลเกิน ยังไงดีครับ ยังไงดีครับเออตายหนึ่งตายหนึ่งครับยังไงครับยังไงเอ่ยยังไง ผมจะได้ฟันใครป่าวะเนี่ยเฮีย เขาเป็นคู่แฝดกันเหรอวะอู้แต่งตัวเหมือนกันเลยอ่ะโอ้สัตว์เลี้ยงเหมือนกันด้วย มาครับมาครับต้องใส่ เกิดมาดีครับมีลูกมี พ่อแม่มีลูกแฝดได้มันดีจริงนะ มาดีมาดี มันยังไงครับไอเกไอเก <laughs> มาไหวเลยอ่ะมาไหวเลยอ่ะงานช้ามากครับเดี๋ยวจะลองตั้งใจเล่นดูนะ ได้เวลาทุกคน ตั้งใจเล่นนะฮะเข้าสู่โหมดจริงจัง บทสรุปก็คือ ทิ้งไปนะครับมีดตัวนี้อย่าหาทำนะอย่าเอามาเล่นเลยนะครับแบบให้มันเป็นตำนานออกมาดีละ <laughs> เฮียอยากกินเลยเห็นนี่ตัวนี้อยากเลียไอติมเลยไม่ใช่เลียไอติมดิเลียขนมลูกอมนะฮะแต่ว่าเราควรทิ้งไปนะมีดตัวนี้เราไม่ควรเอามาเล่นแล้วนะ <laughs> เอามาเปล่าต่อยดีกว่าไม่ต่อยแวกเลยเฮีย ประชดชีวิตประชดชีวิตประชดชีวิตไม่เอาไม่สู้ก็ต่อยตายครับอย่างนี้อ่ะเอาไม่สู้ไม่เออ โอเคครับคลิปนี้ก็คงมีประมาณนี้นะครับถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมไลค์แชร์และ subscribe กับผมด้วยแล้วกันนะครับเพื่อเป็นกำลังใจกับผมนะครับ ไว้เราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วครับบ๊ายบาย อุ้ยฟันมาสักทีหนึ่งแล้วกัน วะตาย ตาย